ครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าฟาดกันเดือดนะครับ ทั้งสองฝั่งครับทุกท่านครับ แล้วก็บอสโน๊ตเนี่ยก็ฟาดเดือดคือกันครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ หลังจากที่อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ได้เอาโพสต์ของบอสโน๊ตนะครับ ที่ไปแขวนไว้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เกิดกระแสดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ เพจดังต่างๆนะเพิ่นก็เอาไปลงข่าวครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับ พี่นิกกี้นะครับ เพจนิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าเปิดก่อนได้หมายศาล พ่อใหญ่โน๊ตนัดคุยทีมทนายแล้ว พร้อมใส่ใจทุกประเด็น อยู่เงียบๆ ไม่มีใครว่าโง่นะ พอได้หมายจะรับบทเหยื่ออีกแล้ว ป๊าด พี่น้องนะครับ นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่บอสโน๊ตเมื่อวานนี้ฟาดเดือดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็โต้กันไปโต้กันมานะครับ แล้วก็นิกกี้ขยี้ข่าวนะครับ เพิ่นก็คอมเมนต์ใต้โพสต์อีกว่า อยู่บนแพดีๆ มีคนเห่าหอนใส่พ่อใหญ่โน๊ต ก็ปากมันแบบนี้ คนถึงเกลียด จุดจุดจุด ป๊าด พี่น้องนะครับ นิกกี้ฟาดเดือดนะครับ จากนั้นก็มี FC นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ บอกว่าข่อยสิได้นอนบ่ล่ะนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอยากเห็นตอนจบจังเลยนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าอยู่ดีบ่ว่าดีเนาะ โอ้ยนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าชาร์จแบตไว้เต็มๆก่อน เดี๋ยวแบตเบิด ป๊าด พี่น้องนะครับ แสดงว่ามือถือเนี่ยใช้งานตลอดครับพี่น้อง ติดตามข่าวนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่านิสัยแบบนี้ไง คนถึงเกลียดนางเยอะขนาดนี้นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าอยากเห็นจุดจบจังเลยนะครับ ส่วนคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวก็โพสต์รูปถูกกระทำเหมือนเดิมนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเดี๋ยวก็เอาลูกมาเป็นเกราะอีกเหมือนเดิม ป๊าด พี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งของเพจนิกกี้นะครับ ก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะครับ แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ แพรวพราวเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าวันนี้จะมีอะไรพิเศษไหมนะ นะครับ ก็คือว่าพระเอกสันนะครับ เตรียมเซอร์ไพรส์แพรวพราวครับพี่น้องนะครับ แต่หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับว่าเซอร์ไพรส์อะไร เป็นของขวัญหรือเปล่า หรือว่าจัดงานพิเศษอะไรหรือไม่ อะไรประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ FC ฝั่งนั้นไง เข้าไปคอมเมนต์น่ะเยอะมากนะครับ พี่น้องนะครับ บอกว่าสวยนะครับ FC ฝั่งนั้นบอกว่าสวยมากแม่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารอชมจ้านะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่ารอลุ้นตื่นเต้นนำนะครับ ป๊าด พี่น้องนะครับ หลังจากที่ดราม่าเนี่ยแพรวพราวนะครับ ก็จะมีพระเอกสันนะครับ พี่น้องนะครับ รอเซอร์ไพรส์ครับพี่น้องนะครับ ว่า จะเซอร์ไพรส์อะไรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ ลาวก็ได้บอกว่าพระเอกซันเนี่ย พรุ่งนี้อย่าเซอร์ไพรส์แรงนะ เดี๋ยวตั้งรับไม่ไหว ป๊าด พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ รอเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบอสโน๊ตประชุมทีมทนายแล้วพี่น้องนะครับ ว่าจะจัดการแบบไหนยังไง อันนี้ต้องรอลุ้นกันนะครับพี่น้องนะครับ ว่าเรื่องจะจบยังไงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องบ้านด้วยนะครับ ว่าทั้งฝั่งหนึ่งก็จะเอาป้ายไปติดคือกันครับพี่น้อง แล้วก็ฝั่งของบอสบิ๊กก็จะเอาป้ายไปติดนะครับ เอา แบบนี้เกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง เดือดอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ต้องรอชมครับพี่น้องนะครับ อย่าพลาดครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ